พริกเกลือ
เขาพริกเกลือนะ
ซอสพริกเกลือ
ปีกไก่พริกเกลือข้างบนมันมีกี่อัน
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ติ๊กอย่างนี้นะ
อะไรยุงเหรอ
ไม่เออ
แมงแมงแมง
ตัวอะไรกัดเจ็บ
ปลาทูเหรอตัว
ต้มยำ
อร่อยไหม
เนี่ยนี้สิบเก้าบาทสิบบาทบาทชิ้นหนึ่ง
เอาไหมล่ะ เนี่ยตัวยำยำสิบเก้าบาท มันจะ
ยำอะไรเอา
มันจะเยอะไหม เล็บมือนางซีฟู้ด ยำไส้กรอกยำหมูยอ ไม่ปลาเอามะ
เก้าสิบ
เออเยอะไหมไม่รู้ ลาบไก่ทอดข้าวเหนียวก็มี
นี่เนี่ยอยากกินเนี่ย
ฮะ
ปลาทูนี่ไง
อะไร ปลาทูอะไรคะ
ปลาทูต้มมะนาว
พริกสด
พริกสดนี่ไง
อ่าอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
มุมข้างล่างค่ะ
ข้างล่าง
อ่านี่นี่นี่
อ่านั่นแหละนั่นแหละอ่านั่นแหละ
อ่ะ ติ๊กไว้เนี่ย
กี่อย่างแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ได้พกมันด้วยพกมันด้วยไม่ได้ไม่ได้
น้ำแข็งฝอย
เออไม่ได้
ดีนะเข้ามาก่อน
มดมดมด
ไม่มีที่จอดนะ
อืม ที่จอดไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะไม่มีโต๊ะนั่ง
ขาออกสิ
อืม
ขาออกเลย
เราเราออกหลังสุดเนี่ย
เหรอ
มาข้างหลังสุด
ท้าย
เออ แล้วสี่โมงเย็นค่อยออก
เอาปลาทูให้หมดเลย
อ่ะ
เอาปลาทูให้หมดร้านเลยใช่ไหม
คนเขาก็ดู เป็นไง
ชื่นใจ
ชื่นใจ
เย็นมันเย็นมันแช่เย็น
เอามาเลย
อันนั้นเยอะ เอาสิ
อืม
เราจะฉลอง
มาว่าจะเมื่อคืนนะลืมนะตกตายไปทูเลอร์ลืมเข้าเซเว่นก็ลืม
ใช่ไหม
เออ
จริงอ่ะลืม
ลืมไม่ได้ซื้อเสื้อจานออกมา
ไอ้แมงหวี่ตัวนี้มันตามมาจากไหนวะเนี่ย
วัดไง
เออ
ที่นั่งสมาธิมาต่อมิวมิวมิว
วิววิวเนี่ยตรงเนี้ยเราจะนั่งต่อโอ้มันอยู่ตรงเนี้ย
นี่แหละ
สี่โมงเย็น
พ่อมีหลอดทำไมวะ
อ่ะ
ไม่ชอบดูด
ไม่ชอบ
ไม่เท่
ชอบซด
ชอบซด
ชอบยกซด จัดให้
ขาไม่ดียกซด
ไม่เจอสังขารตามมาเรื่อย
ร่มรื่นดีนะต้นไม้อย่างนั้นเลย แต่
นี่แหละ
ถ้าเราถ้าเราทำกิจการค้าเราคิดนั่งคิดแล้วคิดว่าจะมีคนเข้ามา จะมีคนเข้ามาเปล่าวะ
ขนาดนี้ยังมีคน
เสาร์อาทิตย์เงียบ
เนาะ
อืม
ต้มยำอะไรคะ
ข้าวข้าว ข้าว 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 ข้าว
ต้มยำอะไรป้าขาไก่เหรอ
ป้าวางนั้นก็ได้
ไหลบัวเหรอแกงส้ม
เออจะได้ไม่เกะกะมือ
นี่คือข้าว
ฮะ
มันข้าว
ถูกเหรอ
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่
เอาเท่าไรจะเอาเท่าไร พี่อ้วนเอาเท่าไร
อะไรอ่ะเอาโถ
ก็ไหลบัวไง
ตัดบัวไม่เหลือใย
อืม เดี๋ยวเรามีขาไก่ก็ดูที่ขาไก่เป็นไง
อะไร
เอาอ่ะตักเลย เรา
ตักเลย ตักเลย ยังไม่ว่างสักที
เนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยวแก้วแตก อร่อยตบโต๊ะไงของไอ้ไอ้แท่ง
อืม นึกว่าตบตูด
ตูดนี่
แสดงว่าไม่อร่อยตบตูด
อร่อยไง
ต้องเอาตบตูดใช่ไหม
อืม เออ
อืมตัวใหญ่
อืมเดี๋ยวเอากุ้งมา
หืม
มีกุ้งด้วย
อืมใส่เรือมาเลย
อืม ใส่เข้ามา
มาจ้ะ เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยน่ากินมากเลย
โอ้เนี่ยอุ๊
อะไรเงี้ย โอ้สิบเก้าบาท
อุ๊ยสิบเก้าบาทก็ไม่ขี้เหร่นะ
สั่งสัก
ไม่เลยเลย
สั่งสักสิบอันนะร้อยเก้าสิบ
สิบเก้าบาท
ใช่
สิบอย่างร้อยเก้าสิบ
อืม นั่งกินแก้มเหล้านะ
โอ้
อืม
อันนี้ด้วยเหรอ
โอ้ปลาปลาปลาเถอะไปนิดนึง
ด้วยรับหมู
ปลาเถอะไปนิดนึง
เนี่ยกินแก้มเหล้านะสิบเก้าอย่างเอ้ย
มันต้มนั่นอีกนะนะ
นี่นะ
ขาไก่อ่ะ
อือหือ อ๋ออ่ะ
ขาไก่ ยำไม่ใช่เหรอ
หรือปีกไก่เองอ่ะไปแกะทอดเองอ่ะ
อืม โอ้สิบเก้าบาท
อืม กินเหรอ เอาเก้าเก้าสิบเก้าบาท
โอเคสองไก่สิบเก้า
เร็วเร็วเร็ว สิบเก้าบาท
นั่งกินเบียร์กินเหล้านะผมสั่งกลับก็จะพอแล้ว
อ่ะไม่สั่งถือว่าผิด
<laughs> ตามรถ มากัดได้เปล่า
ไม่เสียเที่ยวสิ เพราะสิบหกแถมด้วย
อืม
สี่โมงเย็นแถมด้วยไงไม่เสียเที่ยว
อืมอืมอืมเอาไก่
มาอีกแล้ว
ไก่ไก่
อืม โอ้ยอร่อยทุกอย่างนะจ๊ะแม่ครัวจ๋า
กินไม่ทันเลย
อืมไม่งั้นผิดแน่เลยถ้าไม่สั่ง
ซุปเปอร์ใช่ไหมซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ครบแล้วครับ
ครบแล้วนะคะ
เอ๊ะไอ้นั่นน่ะ ขาไก่อ่ะ
นี่ไง
นั่นไง
อ๋อมาแล้ว
ถือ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 
เออเออโยน
เอาเอาเอา นี่กินแต่ของอร่อย ว้าว นักกับข้าวมันต้องเยอะ มาจุ่มเออครบครบ สามสิบ
ปลาทูปลา
อืม
โอ้โหตัวใหญ่นะ ปลาทูขนาด
ใหญ่ขนาด ตุ้มขนาดไม่ขี้เหร่เลย ขนาด
ไปชมก็ได้ไง ไอ้ตุ้มไม่ขี้เหร่เลย
คนขาไก่ ปลาทูก็น่ากินอุ้ยแต่ละที ขึ้นใจ
ไม่ใจเย็นกินตั้งสี่โมงเย็นอ่ะ
กินไปเรื่อย
อืม
ขายของออนไลน์
นกบอกเนื้อแล้ว
ๆแม่กินแป๊ะซาเป็นตัว แกงส้มแป๊ะซาแม่ต้องสั่งตลอด กินคนเดียวตัว ของชอบ ของชอบเลยแป๊ะซาแม่
แต่นั่งมันตกไหม
เคยกินเนี่ย
ก็บางที ไม่กินเปล่า มันคนละเรื่องน้ำแข็งหมดเลย
ยัง
เออขอน้ำแข็ง มันเฟื่อนๆอ่ะ อืม เพราะมันไม่มีรสชาติแล้ว
ฮะ
มันละลายจนผสมน้ำแล้วมันก็ละลาย
มันละลายแล้วนะ
มันไม่มีรสชาติแล้วกินน้ำเปล่าดีกว่า เห็นแล้วเซ่เริ่มเห็นแล้วเซ่ ว่าโค้กไม่เอา
กินไม่ต้องใจเย็น
เย็นๆเหรอ
โอ้ยไม่สึก
กินตอนเย็นบอกกินตอนเย็น
อ๋อเย็นๆอ๋อไว้กินตอนเย็นๆ
เออ นี่อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย
อืม โอ้โห
ดูไปแล้ว
อืม
นี่คุณต่อยเหรอ
ครูครูต่อยแก่แล้วแกก็เซียนเหล้า
อ๋อ
แก่พอเป้าอ่ะ
อืม
เอาไข่ลูก
อืม
เออถ่ายวิดีโอ
ไม่ถ่ายคุณต่อยอ่ะ
นี่ไงถ่ายไปแล้ว
ไม่ถ่ายกับเราสิ
ก็เดี๋ยวถ่ายเขาก็มาตัดต่อลงกับเรา
ครูต่อยครูต่อยอยู่ไม่ได้แต่ถามครูต่อยอยู่
ดูในทีวี
นะ
ดูในทีวีเราก็ดูในทีวีเหมือนกันนะ
เออคงกระพันนะ
ถามว่าเป็นอะไรคนมากิน
ฮะ
หนึ่งสองเจ็ดเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดเจ็ด อืม ครูต่อย
มา
ครูต่อยนี่ตัวจริงหล่อเนาะ
จ้ะ
โอ้หล่อกันในทีวีอีก
ยังไม่เห็นแฟนก็เลย
อืม
ไม่เห็นแฟน
แฟนฉันทำกับข้าวอยู่
ต้อง
เอ้ย
ที่เป้าบอกอ่ะ
ข้าวครัวหอม
ต้องตามกินไปกินอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครัวหอมบ้านทุ่ง
อ๋อไอไอที่ว่าในในท้องนา
ไม่ใช่ที่นั่งในห้องแอร์
ครัวหอมบ้านทุ่งไง
แล้วฝนตกไม่ใช่ห้องแอร์
ครัวหอม
เออครัวหอมบ้านทุ่งไง
ครัวหอม
นครปฐม
ครัวคำหอม
เออ
ข้าวหอม
เออไอ้นั่นไอ้นั่น
อ๋อ ในฝนตก